ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง คือมาหลายแท้ค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองค่ะ ป๊าด เป็นแถวยาวเหยียดเลยจ้า โอ้ย ไปจ้าพี่น้องจ๋า ไปเก็บกันค่ะ ลุยเลย อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ บุ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู ป๊าด พี่น้อง เต็มถังแล้วค่ะ นี่หนึ่งถังแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาอีกค่ะ ป๊าด นี่จุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่หมู่หนึ่ง หลายขนาดเลย มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ป๊า ป๊า ไปล้างแกงกันค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ได้สองกะต่าค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ